เอสวีวัคซีนเอสวี SV เนี่ยดีเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านเราแต่ผมบอกเลยราคาสู้กัะสามร้อยกะละเขาเรียกนะดีสู้สามร้อยกะละไปได้เพราะวันนี้เราจะจัดแนวราคาดีๆแล้ววันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งถึงสองคันด้วยกันนะหนึ่งถึงสองคันด้วยกันอ่ะคันนี้อย่างคันนี้เข้าใหม่ฮะเราไปไม่เสียเวลาแล้วกันใครเข้ามาเราขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์เป็นกำลังใจให้เราเราด้วยนะฮะวันนี้เทสลาโมเดลสามเปอร์ฟอร์แมนซ์สองพันยี่สิบเอ็ดของแต่งหลักล้านคันนี้เราเสนอขายในราคาสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ มีไฟแนนซ์อยู่ประมาณ2ล้านกว่าบาทใช้เงินดาวสอล้านกว่าบาทครับไม่เกิน2ล้านใช้เงินดาวไม่เกิน2ล้านคุณได้โมเดล3เปอร์ฟอร์แมนซ์ของแต่งเต็มแท้ทั้งคันนะฮะยกเว้นลิ้นลิ้นเป็นงานเทียบไต้หวันงานจีนนะฮะงานจีนนะครับขาย3ามล้านเก้าแบาทไม่รวมเลขทะเบียนครับคันนี้สวยๆเลยชุดแต่งเต็มครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะรีวิวไอทีว่ามีอะไรบ้างแต่ราคาคันนี้ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเบรกพาร์ททุกอย่างของรถคันนี้รถเก่านะจัดเอสเซซีครับแล้วรุ่นนี้ผมซื้อไป พอดีเขาออกรถคันใหม่เขาก็เลยเอาคันนี้มาฝากผมขายนะฮะอ้าวส่วนคันนี้ e 200เจ็ดสปีดล้านสอเกาบแดงแล้วนะ,ะบอดแดงเสร็จแล้วคันนี้กระจังเล่เย์ลายม้วนกิว้วครบหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวมีลิ้นลอกคันคาร์บอนให้เปลี่ยนร้อยหนึ่งชุดครับเบดเสร็จขายราคาเดิม1นึ่งล้านสองแสนก้าบาทจองด่วนนะ,ะราคานี้จองด่วดจนจะไปนั่นได้เต็มอยู่ในเครดิตของลูกค้าฟรีบมดเลยคุณหนึ่งปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมยี้อต่างๆเพราะสไลด์ออลซี24ชั่วโมงคุณปีีเเตต็มมมนนนนนนะะะะะะะฮฮฮาาาารรลุยกัั่่ออออค้ จาก,กั้ว FF ครับราคา1 2 9 0 0 0 0าาหนบาทราคาโปรโมชั่นนะฮะฟรีบันลตีคุณหนึ่งปีเต็มว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆฮะสีดำคันนี้มีใครอยากจองไหมมีใครอยากจองลุยเลยนะฮะมีใครอยากจองลุยมาเลยนะฮะรอ,อผมก่อนครับอายุ14อายุ30มสิบอายุสักคนได้ฮะมาแลค้คันที่สีที่สี่สี่สองศูนย์ดีเซล ทวินพาวเวอร์เทร์โบครับยังไม่มีคนจองนะฮะมีคนจองปากเปล่านะฮะเราก็ไม่มานะครับก็ยังเปิดให้จับจองอยู่นะครับเราราคาอยู่ที่1นึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับนะฮะอะโรตัสคันนี้เปลี่ยนราคาเป็น2องล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทครับ2องล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทคันนี้เราดีสตอให้ครบหมดแล้วเก็บงานให้หมดแล้วทุกอย่างเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะฮะอะ MIS M อ s กคันนี K ้ A, ราคา7 9 0 0 0 0ารอยบาทอยากได้ราคาไหนโทรคุยกับรถลูกค้าฝากขายขายได้ขายให้นะฮะจัดเฟน์มไม่ได้ขายเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นราคา7,9 0 0 0 0บาทอยากได้ราคาไหนโทรคุยนะจ๊ะ,อะเอาที่ทีล้าน9 0 0า0ครับล้าน9 0 0า0มครับล้านเ0 0 0 0เรามาเหมือนเดิมแหละทุกวันเรามาให้าราคาพิเศษทุกวันศุกร์แล้วกันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เปิดเปิดตลอดนะโทรเข้ามาเราสาหรับใครที่สนใจรถนะติดต่อมาได้เลยเรามีราคาพิเศษแน่นอนนะฮะ คันนี้ซิตี้เทอร์โบผมฮะไม่ได้ใช้เลยคันนี้นัมเบอร์หนึ่งนะฮะเอเซซิโอเรจิโนลคอมบีสคาร์บายสามร้อยกิลลารไลท์โชว์ดูมนะฮะหนึ่งล้านบาทราคาต่อรองได้ไม่เอาเบาะถอดได้นะผมจะได้เอาไปใส่รถคันใหม่ผมนะฮะหรือใครอยากได้ก็คุยราคากันนะครับในส่วนคันนี้อีโวล์ล้านสองเก้าอีโวสามนะแท้บอดี้แท้มินิคูเปอร์ครับคันนี้มินิคูเปอร์คันนี้นะฮะห้าแสนห้าหมื่นบาทห้าแสนห้าหมื่นบาทครับรถแท้ทะเบียนแท้ครับ อ่ะคันนี้ราคา1,590,000บาทครับ e coupe f a c e l i f หน้าใหม่ครับ e 3 0 0 b ้อ e บ h เทกไฮบร M G พ a เกจ g e รอบคันคันนี้หลังคาแก้วคันนี้ราคาล้านถูกจัดเลยใครอยากได้ราคาไหนลองโทรคุยแล้วกันรถคันนี้นะฮะจัดเฟนช์นได้เต็มอยู่ที่ครดิ่งของลูกค้านะครับมามินิมินิมิน,มนิคันนี้ราคาดีมี2แบบเก็บงานให้699ตาสภาพ599ครับ รถทะเบียนแท้นะพารคเลนลิเบเต็ดอินดิชันนะครับ2องล้านสแสนหหมื่นบาทเวลไฟนะฮะอล้อ BBS LMF1 ครับแม็กใหม่ยางใหม่สปริงโหลดใหม่ฮะสวยๆคันนี้2องล้านสแสนหหมื่นบาท Z4 ครับหนึ่งล้านแแสนก็เอาไปเลยล้านเจ็ผมลดให้เหลือล้านเจ็คันนี้คันเดียวนะฮะล้านเจ็ดเก้ LCI ครับ c ี5เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ6กแสนหหมื่นก้ารบาท520ดีเซลครับอันนี้รถลูกค้าฝากขายนะครับอ่าล้วก็จะมีเวลไฟไอมีเอาผ่านอยู่ด้านใน เอาผ่านสองขันขายทั้งคู่เลยรถผมก็ขายใครอยากได้โทรมาแล้วกันรับราคาได้ก็โทรมาอ่ะคันนี้ไฮรีเออร์ไฮรีเออร์ผมตั้งอยู่สี่เก้าเก้าก็อยากได้ราคาไหนโทรคุยแล้วกันในส่วนของรายละเอียดถ้าสี่เก้าเก้าอ่ะผมขอราคาเน็ตแล้วกันเพราะผมตั้งจากห้าสามเก้ารถเหลือสี่เก้าเก้าเดี๋ยวเราขัดสีไอ้ขัดไฟหน้าเก็บสีให้เก็บเบาะให้นะฮะสวยๆเอาไปใช้ได้เลยส่วนคันนี้ฮอนด้าแจ๊ดมีใครอยากได้ไหมตอนนั้นเป็นโปรเจกต์โอ้โทรมาแย่งกันเต็มเลย วันนี้กลับมาแล้วพร้อมของแต่งให้ครบนะฮะหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทถ้าชอบคุยรายละเอียดกันรถคันนี้เป็นรถของพี่แพนเดี๋ยวผมคุยเรื่องรายละเอียดราคาให้ไม่ต้องกลัวนะครับได้โหลดเอนน็นเนได้แล้วมีอารีสามสิบแท้ได้ภายในอาร์เอสทุกอย่างครบหมดครับอ่ะคันนี้เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทคันที่แมนฮะคันที่แมนเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทคุณได้เฮดวันคือผมงงมากเลยอันนี้เราคุยกันดีกว่าคุณได้เฮดวันเนี่ย คนอื่นขาย5 0,000นกว่าผมขาย4ี่เก้าเงียบเว้ยงั้นดีแล้วครับใครที่ดูอยู่แล้วพร้อมที่จะซื้อคุณดายเฮสวรรนะพิมพ์ไลามาคุณดายเฮสวรรราคา4ี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะฮะคายเายนคาเยนนะฮะคายเยนคาเยนนนี้สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นารถส่วนตัวนะฮะขายนะฮะขายนะฮะราคาคุยกันได้คายเยนดีเซลนะฮะซึ่งซ่อมช่วงล่างถูกลมมาหมดคันนี้ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับใครสนใจติดต่อมาได้นะบีเอ็มซีสามคันนี้นะครับอ่า อยากขายคันนี้ผมอยากขายคันนี้รถคุณแม่ผมเองรถคุณแม่ผมเองแปดแสนเก้าเก้าพับาทมีพร้อมซื้ออย่างไรโทรคุยโทรคุยกันนะฮะรถปีสิปดไม่ห้าหมื่นโลรถผู้หญิงใช้แม่ผมใช้เองซีวิ c เอฟนะฮะรถสวยแบบสวยกิบรถคุณแม่ผมสวยจัดนะฮะสภาพใคร ขายอยู่นะแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทมีไฟแนนซ์อยู่ประมาณ5้าแสนกว่าบาทใช้เงินดาว3 0สามแสนกว่าบาทหรือจัดไฟแนนซ์ใหม่จะได้เต็มนะเรืเ่องราคาผมตั้ง8ปดแสนเก้าหมื่น้าบาทโทรมาคุยคันนี้ออรรถแม่ผมเองราคาพอใจขายได้ขายให้ครับอันนี้ที่ใจนะฮะสำหรับเจ้าซีวิคคันนี้ครับมาเรารถ้นไปจริงเรามีรถอีกน,นะ เราไปจอดไว้อีกที่สาขาอื่นนะฮะเรามีรถอยู่อีกด้วยวเนี่ยมีเสียงแล้วฮะอยากให้เร็วพี่บอลหนุงจองหน่อยอ๋อไปจอดไปจอดเก็บแล้วครับรถที่จองแล้วผมจะย้ายไปจอดเก็บไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมรีวิวให้นะฮะไม่มีปัญหาเลยครับอ่าสามห้าศูนย์แซดล้านสองเก้าครับทีทีจองแล้วเบอีสามห้าศูนย์จองแล้วนุมจองแล้วนะฮะก็ ประมาณแบบนี้แล้วกันกนี่หลายไปกี่นาทีเองเนี่ยแค่8นาทีเองนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจนะรถยนต์มือสองเรามีหลายราคาหลายรุ่นให้คุณเลือกช้อปปิ้งนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อด,ด่วนนะ0852504444าสอาย้ำอีกรอบนึงนะฮะ0852504444และไลน์ออฟฟิเชียลของโชลูปแอสไซน์สามสิบศูนย์สกอตต์กาล,ลารไลน์มีอัดด้านหน้านะฮะเดี๋ยวคืนนี้4ี่ทุ่มเจอกันดีกว่าเดี๋ยวจะไลฟ์เทสลาโมเดล3 มีใครอยากดูเทส l a โมเดล3มไหมฮะหรือมีใครอยากจะจองรถคันไหนในไลฟ์ราคาพิเศษไหมฮะเทส la โมเดล3คันนี้ Performance นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ก็สำหรับใครที่สนใจติดต่อด่วนนะฮะเอารถที่300กัลัดไลฟ์โชว์รูมนะฮะแวะเวียนเข้ามาได้ถ้าใครอยากจะได้รถสวยๆติดต่อมานะฮะสำหรับผมนี้แชมป์สามร้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ